สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการต้นกล้าBELEAF รายการที่จะทำให้คุณกล้าคิดเพื่อเติบใหญ่
กล้าคิดเพื่อเติบใหญ่ค่ะ
วันนี้ก็มานั่งอยู่ที่บ้านของผมเองนะครับ
<laughs> มีเหรอคะ
ไม่ใช่
บ้านคุณฉันไม่เชื่อว่ามีอะไรสวยงามในขนาดนี้นะคะ
ครับ ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยคือโชว์รูมของ
โชว์รูมค่ะ
L&E Lighting ครับ ซึ่งที่เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่หลอดไฟ
เขาบอกว่าเขาเป็น solution
อ๋อ ตอนแรกได้ฟังนึกว่าเขาขายโคมไฟด้วย ไม่ใช่ อ๋อ เป็นยังไงครับเขาขาย solution เป็นไงครับ
เขาคือแก้ปัญหาให้ทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าและแสงสว่าง
อ
ไม่ว่าจะเป็นออกแบบหรือจะอยากได้ความสบาย
ืม
อยากจะได้ความประหยัด
ครับ
หรืออยากจะได้
โอ้
feel ไหนบอกเลยค่ะเดี๋ยวจะออกแบบให้ไม่ได้ให้แสงสว่างเฉพาะห้องต่างๆนะ
คือมาที่นี่เลย นะ อืม
ยังให้แสงสว่างไปถึงจิตใจ
โอ้โห
ดูเท่ไหม
ใช่ผมคมมากคมมาก
<laughs> มันยังไง
พูดอย่างนี้นี่เข้าทางผมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปฟังผู้บ่มเพาะของเราเล่าให้ฟังเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณประกรณ์แห่ง L&E Lighting แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้รู้สึกยินดีมากเลยนะครับ ที่ได้มาคุยกับคุณประกรณ์
เราอยู่ในบรรยากาศของร้านโคมไฟ
ครับ
ใช่โอ้โห
นะคะ
รู้สึกเข้ามาแล้วนะบรรยากาศอะไรตกแต่ง
สวยงามทุกจุดนะ
สวยใช่แล้วใช่แล้ว
คือเน้นรายละเอียดและก็
ครับ
detail ทุกเรื่อง
ครับ
เรามี business model นะครับ ที่นี่ถึงจะเป็นโชว์รูมก็ตาม
ค่ะ
เราเน้น business model ที่มีอยู่3องค์ประกอบด้วยกัน ก็คือหนึ่งจะต้องมีสินค้าที่เป็นไลฟ์สไตล์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ขณะนี้เราแบ่งเป็นไลฟ์สไตล์เป็นคลาสสิก
ครับ
Modern Contemporary รวมกัน
อืม
แล้วก็มี Loft กำลังโด่งดังกันอยู่
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีคริสตัลเป็น
เออ
ค่ะ
ภาพตรงกลางทั่วๆไปเป็นคริสตัลเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน
ครับ
อืมนี่ใช่
อ๋
นะครับ
ไหมคะ
อ
นั่นก็องค์ประกอบที่ 1
คริสตัล ค่ะ
เออ
องค์ประกอบที่ 2 เราต้องการให้ผู้บริโภคสามารถสัมผัสบรรยากาศได้ตัวเอง เราจะมี showcase
อื ม
อืม
showcase เป็นการแสดงว่าถ้าคุณใช้บรรยากาศแสงอย่างนี้นี้คุณจะรู้สึกอย่างไร
อืม
อ๋อ
อืม
มี showcase ให้คุณสัมผัสได้
เออ
อืม
ครับ
นอกจากนี้อันที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของเราจะมีผู้เชี่ยวชาญเป็น lighting designer มาช่วยออกแบบแนะนำโคมที่เหมาะสำหรับแต่ละ
ค่ะ
อ๋
ไลฟ์สไตล์
อืมถ้าเข้ามาไม่รู้เรื่องถามผู้เชี่ยวชาญได้เลย
อที่ ครับ ถามได้เลย
ใช่ครับใช่
โอ้แล้ว L&E นี่ก่อตั้งมานานหรือยังครับ
22 ปีแล้วครับ
โอ้ 22 ปีแล้ว
22 ปี อืม
ครับอืม
เร็วมาก
กำลังหนุ่มแน่นอยู่
ค่ะช่วยเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับบริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นมาจากผู้ที่อยู่ในวงการไฟฟ้าแสงสว่างมานานนะครับ
ครับ
ผมเองเดิมก็อยู่กับบริษัทข้ามชาติพวกสัญชาติอเมริกัน
อา ครับ
ค่ะ
เป็นผู้จัดการประเทศไทยอยู่ประมาณ 18 ปี
อืม
อ๋อ
หลังจากที่เรียนรู้วิทยายุทธมาแล้วก็คิดว่าถึงเวลาแล้วกระมังที่เราจะเอาองค์ความรู้นี้มาเผยแพร่กับเพื่อนร่วมชาติของเรา
อืม
มาทำธุรกิจ
อืม
ค่ะ
ที่สามารถเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ได้ สมัยนั้นนี้การทำธุรกิจไฟฟ้าแสงสว่างนี้ก็ บริษัทใดก็ตามทำอะไรก็ทำอย่างเดียว
เออ
ผลิตอะไรขายอย่างนั้น
อืม
ครับ
อืม
ผมคิดว่า มันน่าจะ มีอะไรแตกต่างออกไป
อืม
ผมเป็นบุคคลครั้งแรกที่มองแนวคิดที่ว่าทำยังไงให้ลูกค้าได้ประโยชน์มากที่สุด
ครับ
ที่เรียกว่าสมัยนี้เรียกไอ้ customer centric เน้นที่ customer
อืม ครับแต่เราทำมันต้องโอ้โฮ2ทศวรรษแล้ว
ตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มเลย
นานแล้วครับว่าเราคิดว่า ทำอย่างนี้ก็ต้องให้ความสะดวกกับเขา
อา
นะเราก็จะต้องมีสินค้าที่หลากหลายครบครันราคาถูก
อ๋อ ครับ
อืม
อืม
บริการเยี่ยม
อืม
อืม
ครบเลย
นี่เป็นจุดที่เราคิดเช่นนี้ก่อนนะครับ
ครับ
อืม
โดยเราเริ่มต้นจะคิดว่า เราน่าจะเน้นเรื่องตลาดก่อน
อ๋อ
downstream ก่อนเพราะว่าเป็นช่วงที่ยังมีช่องโหว่อยู่
ค่ะ
นะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของ midstream upstream ก็คือเรื่องของผลิต midstream upstream ก็คือการพัฒนาสินค้าใหม่ๆนี้ที่หลัง
ครับ
อ๋
นะเน้นบริการ
ครับเออ
อ
ก่อน
อืม
ค่ะ
นะพอบริการเสร็จแล้วนี่เรื่องของการผลิตนี้
ครับ
อะไรก็ตามถ้ามีความต้องการสูงก็ผลิตเป็นพิเศษ
อ๋อ
บางอย่างก็ outsource ได้
ค่ะ
ครับ
นะส่วนเรื่องแบรนด์นี่สมัยนั้น แบรนด์ดังก็มีเยอะนะครับเราคิดว่าสร้างแบรนด์ใช้เวลาเป็น10
อืม
ปี
ค่ะ
มันช้า
อ๋อ
อืม
สร้างตลาด network ก่อน
อืม
มีเงินแล้วก็มา ซื้อเทคโนโลยีโรงงานมาสร้างแบรนด์
ค่ะ อืม
นี่ก็เป็น concept ตั้งแต่แรกมา
อืม
อืมค่ะ
เมื่อสัก2 ปีที่แล้วคิดว่าเราควรจะทำแบรนด์ละ
ค่ะ
AEC กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ต้องสร้างแบรนด์สร้างแบรนด์คุณ10แบรนด์คุณสร้างไม่ไหว
ค่ะ
อืม
ก็เลยลดลงมาเหลือ2แบรนด์
เหลือสองแบรนด์แล้วคราวนี้
แบรนด์หลักนี่ต้องการเน้นเรื่องคุณภาพที่ดีหน่อยเรา
ครับ
ค่ะ
targeting ไอ้บริษัทระดับโลกขึ้นมานะก็
ค่ะ
อืม
คือเราใช้ว่า L&E แบรนด์เป็นแบรนด์หลัก
L&E อ่าค่ะ
อ๋อ
L&E
ค่ะอืม
ครับ
ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งบ้านเราก็ยังมีตลาดที่ยังต้องการของถูกลงมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จึงมีแบรนด์ที่เรียกว่า Fighting Brand เกิดขึ้น
อืม
เพื่
เออ
อที่จะหารายได้เป็นพิเศษ
ครับครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็จะมี2แบรนด์
<chuckles>
อีกแบรนด์หนึ่งชื่อ
อืม
ชื่อ Lumax
แบรนด์อะไร เออค่ะ
Lumax
เออครับอืมๆๆๆ
อื มอืมก็เลยมีสองแบรนด์ที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้คู่ขนานกันไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีสินค้าโคมไฟมีแสงสว่างต่างๆแล้วก็มีบริการออกแบบแล้วก็
อืมครับ เออ ครับ
ในส่วนของที่เชี่ยวชาญพิเศษก็มีผู้เชี่ยวชาญ
ครับครับ
อื
อืมค่ะ
ม
เราจึงบอกว่าเราเป็น Lighting Solution Provider
ค่ะ
เรามี
อืม
อืม
สโลแกนอย่างนี้นะครับ
ครับ
อืมอืม
เพราะว่าคุณต้องการอะไรเราบริการท่านได้หมด
ค่ะ
อา
สินค้าบริการต่างๆ
ค่ะ
ครับ
เราจึงมีสินค้าที่หลากหลายที่ครบครัน
อืม
เออ
เรามีบริการที่ครบวงจร
เอ
อืมอืม
เรามีโรงงานตอบสนองลูกค้าได้
อ
ค่ะ
ตอนนี้มีอยู่3โรงด้วยกัน
ค่ะ
เรามีห้องปฏิบัติการทดสอบเรามีหน่วย
ครับ
อืม
พัฒนาธุรกิจ
ค่ะ
พัฒนาสินค้าใหม่ๆ
อืม
เราเรียกว่า Lighting Innovation Center
อา
ครับ
ทั้งหมดนี้มีครบเลยนะครับ
ค่ะ
เรามีคนประมาณ
อืม
1,200 คนนะครับ
ทั้งหมดขณะนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เฉพาะบริษัท
อืม
L&E นี่นะครับ
อ๋อค่ะมิน่าใช้คำว่า
อืม
solution คือแบบว่า
เนาะ
ครับ
เป็นได้ทุกอย่างเลยที่จะใช้แก้ปัญหา
ครับครับ คุณนึกลองนึกสภาพดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขณะนี้เราทำอยู่3กลุ่มด้วยกัน
อืม
ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยนี่
อืม
อืม
โรงแรม
ค่ะ
เราเน้นเรื่อง comfort
ครับ
ความสบาย
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าเราไปทำตามที่เราแนะนำแล้วก็ติดตั้งในห้องของเขา
อืม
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 คนที่อยู่ในห้องจะรู้สึกผ่อนคลายสบายๆถ้าเป็นศูนย์การค้า Department Store Community Mall ซึ่ง
อืม อืม
ครับ
เกือบส่วนใหญ่ผมเป็นผู้บริการนะครับ คุณลองคิดดูนะครับ ไม่ว่าพารากอนทางเซ็นทรัลกรุ๊ป
ครับ
หรือเมอร์กรุ๊ป
ค่ะ
ครับ
อืม
นะแล้วก็จะมีที่หมายอัมโคเทียทั้งต่างๆทั้งหมดเกิดขึ้นทั้งหลายแหล่นี่นะ
อาครับ
เราบริการ
ค่ะ อ
ส่วนใหญ่นะครับ
อ๋
ืม
นะ
อ
อันนี้เน้นอะไรคะอืม
กลุ่มนี้ เราเรียกว่ากลุ่มทางธุรกิจเรื่อง Shop Lighting เราจะเน้นเรื่องของ
ค่ะ
ลูกค้าจะได้ประโยชน์มากกว่า เช่นคุณซื้อสินค้าเราไปแล้วนี่สินค้าส่องไปสู่สินค้าจะดูโดดเด่น
อืม
โดดเด่นก็จะขายของได้มากขึ้น
ค่ะ
โอ้เราเป็นมากกว่านั้น
แต่ถ้าเป็น ออฟฟิศ
ครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัย
อืม
เราก็พูดถึงเรื่องของประหยัดพลังงาน
กลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกไทย และสถาบันพลาสติก ขอเชิญร่วมส่งผลงานผลิตภัณฑ์พลาสติก เข้าประกวดในงาน The Second Thailand Plastic Award 2015 หมดเขตส่งใบสมัครและผลงานวันที่ 30 กันยายน 2558 สนใจอ่านรายละเอียดและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.ftiplastic.com
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ถ้าอย่างนั้นถ้าพูดถึง L&E ที่กำลังสร้างแบรนด์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กับสมมุติว่าพูดถึงไฟเจ้าอื่นๆ L&E นี่จะแตกต่างโดดเด่นตรงไหนบ้างคะ
ก็คือความหลากหลายนี่เป็น
อืม
อืม
ข้อที่หนึ่งแล้วครับ
อืม
ครับ
บริการที่ครบครัน
อืมค่ะอืม
นะครับ อยากจะเล่าสักนิดหนึ่งว่า
อืม
ยุคแรกๆนี้เรารู้ว่าเราเก่งอะไรยุคแรกๆนี้เรามีบุคลากรที่มีองค์ความรู้เรื่องแสงสว่างมาก
ค่ะ
ครับ
เพราะหลายๆคนก็ทำงานมานานมากก็เน้นเรื่องโครงการก็คือ business to business B2B
ค่ะ
ครับ
เป็นโครงการซึ่งเป็นตลาดใหญ่
อืม
อา
เราจะเน้นเรื่องทำอย่างไรให้ลูกค้าบอกว่าถ้าคุณซื้อจากผมแล้วคุณจะได้คุณค่าอย่างนี้เทียบกับชาวบ้าน
อืมอือๆ
ค่ะ
ประหยัดมากกว่าอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
นั่นคือเรื่อง B2B
อืม
อืม
เราทำมาถึงวันนี้เรามี market share ก็ประมาณสักเกือบ 50% ได้
อืม
โอ้โฮ
นะเรื่องการโครงการนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างาน
ครับ
consumer เรายังอ่อน
อืม อืมในตอนนั้นใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนั้น
อืม
เรายังไม่พร้อมเพราะ
ค่ะ
ครับ
consumer คุณต้องเป็นหลอดเป็นตัวสินค้าหลัก
อืม
เราไม่มีโรงงานทำหลอดขนาดนั้น
อ
อืม
ถ้าจะทำหลอดสมัยเก่าๆนี่เนี่ยเขาไปนานละ
ืม อืม
พอยุคสมัยเปลี่ยนไทยมาเป็น LED นี่ทุกคนเกิดพร้อมๆกัน
เริ่มใหม่
เราก็เริ่มโรงงาน
อา
LED แห่งแรกในประเทศไทย
คราวนี้ทันกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เออ
เมื่อทันมาแล้วนี้ลักษณะของ B2C กับแนวคิดเรื่อง B2B ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะ B2B เน้นเรื่องคุณค่าที่คุณจะได้รับ
เป็นยังไงบ้างคะ อืม
อืม
แต่ B2C เน้นความเชื่อถือ
อื
ต ต้องตอกย้ำให้ลูกค้าเชื่อว่า
ค่ะ
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่
อืม
ไว้ใจได
คุณควรจะไว้ใจได้
อืม
้ค่ะอืม
B2C นั่นก็คือต้องทำประชาสัมพันธ์ต้องโฆษณา
อืม ค่ะ
ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เราเริ่มทำโฆษณา
อืม
อืม
ปีแล้วเราใช้เงินประมาณ30กว่าล้านโฆษณาให้
อ๋อ
ค่ะ
ลูกค้าให้ตลาดรู้ว่านี่คือ L&E มีสินค้าประเภท consumer แล้วนะ
อื
ค่ะอืม
เพิ่งเริ่ม
ม
จากนี้ไปค่อยๆจะเติบโต
อืม อืม
เรื่องของ retail outlet นี่ก็คือเรื่องโชว์รูมแห่งนี้ก็คล้ายๆกัน
ตรงนี้เลยนะคะค่ะ
เน้น consumer
ครับ
นะแต่รูปแบบที่เรา
อืม
สร้างขึ้นมาก็จะไม่ซ้ำชาวบ้านเขา
อืม
อืม
เราจะมีรูปแบบเฉพาะของเราเอง
ครับ
ค่ะ
ที่เรียนให้ทราบว่าเรามี3องค์ประกอบ
อืม
ครับ
ตอนนี้มีโชว์รูมที่ไหนบ้างคะประกอบ
ครับ
ที่นี่เป็นแห่งหนึ่ง ที่ค่อนข้างถือว่า1,000 กว่าตารางเมตรนะครับ
ค่ะ
อีกแห่งหนึ่งก็จะใหญ่กว่านี้สัก2
ครับ
เท่าอยู่ที่
อืม
โอ้โฮ
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ที่นี่ที่ตรงถนน
อืม
ที่นี่1,000 กว่านี่ถนนรัชดาภิเษก
รัชดาภิเษกค่ะ
ราชพฤกษ์อยู่ฝั่งอีกฝั่งโน้นของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ใกล้
อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ๆอืมครับ
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็มีเล็กๆหน่อยๆอยู่ใน ห้างบุญถาวรเช่นที่เกษตรนวมินทร์
ค่ะ อืม
พระราม 2 เชียงใหม่ที่หัวหินนะครับที่
ครับ
อ๋อค่ะมีสองที่หลักแล้วก็มีที่ที่ร่วมมือกับที่อื่น
หัวหิน ครับนั่นย่อยๆ ตอนนี้กำลังจะเริ่มไปร่วมกับพวก
เอ่อ
ไอ้ outlet อื่นๆเช่นพวกโรบินสัน
ครับ
อืม
เราเพิ่งมาเริ่มที่แฟชั่นไอแลนด์
อืม
แล้วก็จะค่อยๆขยายออกไป
อืม
ทีนี้กลุ่ม
อืม
consumer นี่เป็นยังไงนะกลุ่มลักษณะลูกค้าที่เป็น consumer ที่เป็น
ครับ
Consumer ก็จะแบ่งว่าเป็นกลุ่มในกรุงเทพปริมณฑลที่มีอำนาจซื้อหน่อย
ลูกค้าของ L&E
มีความคิดอีก
อืม
อืม
แบบหนึ่งถ้าต่างจังหวัดต้องการถูกหน่อย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มี2กลุ่ม
อืม
ในกรุงเทพมหานครเราจะเน้นส่วนมากก็ผ่านเรื่องของ
อืม
Modern Trade ก็คือพวก Home Pro
ครับ
อืม
Central เรื่องของ บุญถาวรกลุ่มนี้นี่ต้องการของที่มีคุณภาพหน่อยต้องเน้นเรื่องของสิ่งที่ดีๆสักนิดหนึ่งอันนี้ก็
อืม ครับ ครับ
อืม
ใช้แบรนด์ L&E เป็นตัวผลักดัน
อ๋อ
ถ้า
อืม
ค่ะ
ต่างจังหวัดบางทีเราก็คิดว่าราคายังมีผลก็ใช้ Lumax ซึ่งเป็น Fighting Brand
อา
ไปบุก
อ๋อสำหรับต่างจังหวัด
อ
ใช่
ใช่
ื
ครับใช่
ไหมคะอืมอืม
มครับ เรื่องราคานี้ของจีนมีปัญหากับเราไหมครับ
อืม
มีบ้างครับ
อะฮะ
คืออย่างนี้เราค่อนข้างจะ flexible คล่องตัวมากนะครับ
อืม
ช่วงที่เราทำเรื่องโครงการนี้จีนสู้เราไม่ได้เพราะจีนเขาจะเก่งเฉพาะที่เป็น mass quantity ต้องมี volume เยอะๆก็จะ
อืม
อ้อ
ถูกได้
ค่ะ
เออ
ถ้าเป็นงานโครงการต้องรูปแบบพิเศษนี้ราคาเขาไม่ถูกเขาสู้ผมไม่ได้
อ๋อ
อ๋อเหรอคะอืมอืม
แล้วออกแบบเขา ไม่มีความอดทนขนาดนั้นหรอกครับ
ค่ะ
<laughs> ต้องการถูก
จะต้องเปลี่ยนหลังนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นหลังนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่อดทนกันนั้น
ไม่มันก็ไม่ทำอย่างนั้น ทำเยอะๆแล้วราคาถูก
เออ
ค่ะ
ๆถ้าเป็นอย่างนี้นี่บางตัวผมสู้ได้อย่างหลอด
ครับ
อืม
บางอย่างสู้ได้ทำเอง
อืม
อืม
บางอย่างสู้ไม่ได้ผมจ้างเขาผลิต
อา
น่ะเป็นเพื่อนกันซะเลย
เออ
ในเมื่อเขามี เรื่องของสเกลที่ใหญ่กว่าเรา
ค่ะ
เออ
เรื่องของ วัตถุดิบเขาถูกกว่าเรา
ครับ
เราก็ ผลิตให้กับเราเสร็จตามสเปคที่เรามีอยู่สเปคของเรานะเรา
อืม
ครับ
ไปคุมเขา
ค่ะ
แบรนด์ของเรา
อืม
เออ
การกระทบก็มีบ้างก็
อืม
เราก็ยังพอสู้ได้อยู่ครับ
อ
อืมก็ต้องหาจุดของเรา
ื มมีวิธี
ใช่ใช่
ที่เราอยู่แตกต่าง
ครับ
เอาจุดเด่นของเรามาใช้
จากเขา ค่ะ
อ
นะครับ
อืม
าใช้กลยุทธ์ของเราสู้อืม
แล้วลูกค้ามาทางไหนมากกว่ากันคะเช่นว่าคือหมายถึงว่าดูสื่อต่างๆแล้วมาที่ร้านหรือว่าเห็นร้านแล้วยอดขายมาจากที่ไหนพอที่จะอธิบายได้ไหม
นะนี่ ขณะนี้นี้วัดผลเพิ่มขึ้นเป็นสัก2 เท่าได้แต่ว่าจริงๆมันยังไม่ชัดเจนยังวัดไม่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่นี่ก็มีการวัดผลบ้างจากการที่
อืม อืม
feedback กลับมาจากการที่เขาตอบคำถามต่างๆ magazine เฉพาะโชว์รูมเนี่ย
ค่ะ
magazine ยังมีผลมากอยู่
แมกกาซีน
อืม
magazine ยังมีผล
อืม อ
ครับ
มากอยู่
อื
ืมก็มาดูที่โชว์รูมอ่านแมกกาซีนแล้วก็เออมา
ม ครับ
ใช่
ดูสินค้าที่โชว์รูม
magazine ที่เกี่ยวกับเรื่องม่านต่างๆก็
ครับ
ค่ะ
มีโชว์รูมอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็มีพวกอินฟลูเอนเซอร์เขียนนิดๆหน่อยๆหน่อยๆ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็น่าสนใจก็มา
อืมเขาก็
อืม
ดูเข้าก็เห็นว่าสินค้า
มาดูกัน
ก็ดีนะราคาก็ไม่แพงด้วย
ครับ ครับอืม
คนก็เลยมาเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อ
อืม
ใช่
เนื่อง
คุณประกรณ์มีวิธีการดูแลคนหรือบริหารจัดการคนเนี่ยครับยังไงบ้างครับ
ผมใช้หลักของอันที่หนึ่งก็คือ put the right man on the right job เอาคนที่เหมาะสม
ครับ
มาอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม
อืม
อืมครับ
คนขายก็ต้องรู้สินค้าต้อง
ครับ
มีหน้าตาแจ่มใสชอบบริการ
เออ
นะครับนี่เป็นข้อที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือว่า ทำอย่างไรที่จะดึงศักยภาพที่เขามีอยู่ใช้อย่างเต็มที่ก็คือให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีค่า
อืม
คุณทำมากคุณได้มาก
อื
คุณขายมากคุณได้คอมมิชชั่นมีรายได้มาก
ม
เออ
เปิดโอกาสให้เขาได้ทำเต็มที่คือเราไม่ได้แบบว่า control คุณต้องทำอย่างนั้นอย่างงี้
เต็มที่เลยเหมือนเจ้าของเลย
เออ
ค่ะ
เหมือนเจ้าของเลยนะครับ
ครับ
อืม
ตัดสินใจได้เต็มที่ผมจึงบอกว่าเขารู้ข้อมูลทุกอย่างเซลล์ของผมรู้ต้นทุนทุก
เออ
อืม
อย่างรู้หมดเลยนะครับ
อืม
ครับ
ถ้าคุณจะออกไปก็ออกไปสิครับได้แต่ว่าคุณแน่ใจแล้วออกไปแล้วคุณจะแข่งกับบริษัท
เออ
แม่ของคุณได้
เออ
อ๋อเขารู้ข้างในหมดแล้วเออ
ถ้าเราดีกับเขานะอย่าไปกดขี่เขาอย่าไปว่าดุเขานี่นะ
อยู่ใน ค่ะ อืม
อืม
เขาก็มีความสุข
ครับ
อืมค่ะให้อยู่อย่างมีความสุข
แล้วเขาก็ทำให้เราทำงานเต็มที่ด้วย
ใช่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 เขามี
อืม
อืม
ความสุข
ครับ
เพราะจะต้องให้เขามีความสุข
ครับ
ค่ะ
ให้เขามีโอกาสเติบโตด้วย
ครับ
อืม
นะ
โอ้โฮนี่คุณเข้าใจทุกกฎเลยเออ
ทุกอย่างเลยครับ
เออ
เรื่องของ80-20 ก็ใช้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
สิ่งที่ทำให้มันเติบโตอย่างต่อเนื่องเราใช้ของไคเซนนะผมชอบมาก
ครับ อื
อืม
ม
ก็คือทุกอย่างจะต้องมีการ ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
พัฒนา อืมค่ะ
ไม่ใช่ top down อย่างเดียว top down จะช่วยแต่ว่าทุกอย่างต้องไปด้วยกันหมด
อืม
เรื่องของไคเซนที่นี่ใช้มากครับจะให้ ระดับผู้จัดการ80กว่าคนมานำเสนอความคิดตัวเองในที่
ไอเดียเหรอคะ
ผลประกอบการไอเดียต่างๆพูดได้หมดนะครับเสนอทุกคนก็ฟังก็พูด
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
นะทุกคนก็ต้องเตรียมตัวอย่างดีแชร์มาพูดว่าทำอะไรมีอะไรใหม่ๆบ้างจะทำยังไงต่อไปสำหรับ
แชร์กันอืม
งวดหน้า
อ๋อค่ะ
ทุกคนก็ได้แสดงออก
อืม อืม
คิดว่าบางทีมันทฤษฎีเกินไปกลับมาใช้ไม่กี่เรื่องที่ว่ามานี้แหละครับ
อืม อืม
เอาคนเหมาะกับงานที่วิธี
อืม
motivate เขาเต็มที่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้ไคเซนทำไงก็ได้นะ
อืม
ไคเซนคุณก็รู้นะครับไม่กี่อย่างง่ายๆเองนะ
อืม
<chuckles>
อะไรที่มันไม่ลองทำก็อย่าไปทำเสียเวลามันเป็นเสียเปล่าๆอะไรก็ตามที่มันซ้ำซ้อนลดความซับซ้อนซะบ้าง
เออ อ๋อค่ะ ก็อย่าไปทำ
เวสเปล่าๆอะไรที่
ซ้ำๆอืม
อืม
ทำแล้วมันมีปัญหามีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมก็เปลี่ยน
อืม
ครับ
วิธีการบริหารใหม่จัดการทำงานใหม่
อืมอืม ค่ะ
ก็ไม่กี่เรื่องนี้เองแหละครับ
อืม
เคยแบบมีปัญหาบ้างไหมคะ
มี
อยาก
ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่
รู้
ครับ
องคนเป็นปัญหาใหญ่คนที่มี passion ทุ่มเทมันมีจำกัดอยู่
อืม
นะ
อืม
แล้วคนที่บางคนก็ทุ่มเทแต่ก็ไม่มี
อืม
initiative มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ค่ะ อื
นะแล้วคนที่เก่งหน่อยนึงบางทีก็ถูกซื้อตัวได้ง่ายเช่นเดียวกัน
ม ค่ะ
นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ที่นี่เราไม่กลัวสิ่งเหล่านั้นเราก็เลยเปิดกว้าง
อืม ค่ะ
บอกว่าเราพร้อมที่จะเผชิญกับมันให้โอกาสทุกๆคนเติบโต
อืม
เออ
อืมอืม
นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่บางครั้งบางคราวนี่
ค่ะ
ผู้บริหารที่มีอะไรมากๆรู้มากๆหน่อยทำมากๆหน่อยนี่บางทีระดับรองไปก็
ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ไม่ได้ใช้ความสามารถเต็มที่ใช่ไหมคะ
บางที โอกาสก็
อืม
ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่อันนี้ก็เป็น
ครับ
อืม
อุปสรรคต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่
อ
สิ่งเหล่านี้ก็ยั
อืม
ืม
งมีบ้างอยู่
ค่ะ
บางทีเราใช้ positive motivation มากไปมันก็ไม่ทำงานนะครับบางทีก็มี negative motivation บ้างอะไรบ้าง
Punishment อย่างงี้ใช่ไหมคะ negative ที่ว่า
อืม
อาจจะ เรียกว่าลงโทษก็ได้แต่ว่ามีการกดดันบ้างก็ได้นะครับ
อ๋อแรงกดดัน
อืม
อยู่ที่ความเหมาะสมอยู่ที่ความเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบครับ
ครับต้องขอให้คุณประกรณ์นะครับฝากกับคนที่ต้องการจะประกอบการเองนะครับผู้ประกอบการรุ่นใหม่
อืม
ปัจจุบันนี้ แนวคิดนักธุรกิจจำนวนหนึ่งนี้เริ่มเน้นเรื่องของ ผลกำไรเป็นใหญ่ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยดี ผมคิดว่า ผลกำไรจะเป็นตัวหลักก็ตาม
ๆครับ
เราต้องไม่ มองข้ามเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมด้วย แนวคิดสมัยใหม่นี้เขาจะพูดถึง triple bottom line อันที่หนึ่งก็คือทางด้าน
ครับ
economic ทางด้านของเศรษฐกิจทางด้านการเงินต้องกำไรสูงๆส่วนที่สองก็พูดถึงว่าสังคมโดยรอบต้องอยู่รอดถ้าสังคมอยู่รอดไม่ได้แล้วนี่ธุรกิจคุณนี้จะไปได้ดีไม่ได้
อืม
ส่วนที่สามก็สิ่งแวดล้อมก็เช่นเดียวกันแต่ยังไม่พอนะครับผมคิดว่าแนวคิดในหลวงน่าสนใจมากครับเรื่องของ
อืม
เศรษฐกิจพอเพียง sufficiency economy
ครับ
น่าจะเอามาใช้นะครับ ทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องใหญ่ของบ้านเราอยู่นะครับถ้าลดเรื่องนี้ได้ช่วยกันประคับประคองได้
อืม ครับ
ประเทศเราก็จะดีกว่านี้อีกมากครับ การที่ทำงานแบบมีคุณธรรมนี้มีธรรมาภิบาล ผมจะเรียนว่ามันก็เติบโตได้นะครับอาจจะไม่รวดเร็วอย่างที่เราอยากจะ ได้ ง่ายๆนะครับแต่ว่าเราจะมีความสุข
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนธุรกิจทั้งหลายนี้
ครับ
ว่าการทำธุรกิจที่มีคุณธรรมนี้เติบโตได้ครับ
ครับ
แล้วก็มีความสุขด้วย
อื้อฮื
โอ้โห วันนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะเป็นแบบเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยอะค่ะ
เนาะเราก็ ใช่ครับวันนี้ได้รับทั้งสาระความรู้และแง่คิดต่างๆมากมายเลยวันนี้เราก็ต้องขอบคุณคุณประกรณ์มากๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับ Knowledge Update จะนำความรู้ดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ
การที่ทำงานแบบมีธรรมาภิบาล ผมจะเรียนว่ามันก็เติบโตได้นะครับอาจจะไม่รวดเร็วอย่างที่เราอยากจะ ได้ ง่ายๆนะครับแต่ว่าเราจะมีความสุข
กลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกไทย และสถาบันพลาสติก ขอเชิญร่วมส่งผลงานผลิตภัณฑ์พลาสติก เข้าประกวดในงาน The Second Thailand Plastic Award 2015 หมดเขตส่งใบสมัครและผลงานวันที่ 30 กันยายน 2558 สนใจอ่านรายละเอียดและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.ftiplastic.com
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ค่ะมาพบกับ Knowledge Update อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการฝึกฝนค่ะ เพื่อความเป็นผู้เชี่ยวชาญ ก็มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งค่ะ ถ้าใครเคยไปตามร้านหนังสือและได้เห็นนะคะ หนังสือชื่อว่า Outlier ซึ่งเขียนโดยคุณมัลคอม แกลดเวล สิ่งที่กล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือว่า ถ้าเราได้ฝึกฝนทำสิ่งที่เราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะ เป็นเวลา 10,000 ชั่วโมง เราก็จะสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ โดยในหนังสือเล่มนี้ได้ยกตัวอย่างไว้หลายคนเลยนะคะ ที่ใช้กฎหมื่นชั่วโมงในการฝึกฝน และก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่นคุณบิลเกตหรือว่า วงดนตรี The Beatles แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นักทฤษฎีหลายคนก็บอกว่าจริงหรือเปล่านะคะ จนกระทั่งมีงานวิจัยอันหนึ่งก็บอกว่าได้ไปทดลองดูแล้วนะคะกฎนี้ไม่จริงหรอกเขาทดลองนะคะให้คนที่ฝึกซ้อมเหมือนกัน แล้วก็ใช้เวลาเท่ากันเนี่ยมาดูว่าเขามีความสามารถเท่ากันหรือเปล่านะคะก็ปรากฏว่ามีความแตกต่างค่ะ งานทดลองนี้ก็เลยสรุปว่ากฎหมื่นชั่วโมงเนี่ยมันจะเหมาะสมกับงานประเภทที่มีกฎตายตัวแน่นอนนะคะอย่างเช่นเราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นหมากรุก ซึ่งมันมีกฎการเล่นแน่นอนเนี่ยก็จะสามารถใช้กฎหมื่นชั่วโมงได้แต่บางอย่างที่จะต้องใช้จินตนาการความสร้างสรรค์ใส่เข้าไปด้วยเนี่ยนะคะกฎหมื่นชั่วโมงเนี่ยใช้ได้ไม่เต็มที่เพราะว่าจะมีความต่างกันก็น่าจะเป็นเรื่องของพรสวรรค์ด้วยนะคะใครที่จะใส่จินตนาการไปได้มากกว่ากันนะ แต่ไม่ว่ากฎหมื่นชั่วโมงจะใช้ได้เต็มที่กับเรื่องไหนหรือไม่เต็มที่กับเรื่องไหนถ้าเราได้ฟังและนำไปคิดได้อ่านหนังสือเล่มนี้และนำไปคิดเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าถ้ามันใช้ได้ไม่เต็มที่แต่อย่างน้อยเราเอื้อมไม่ถึงดาวเราก็ถึงได้ฟ้าบนๆแหละค่ะเพราะเราผ่านการฝึกซ้อมและฝึกฝนใช่ไหมคะดังนั้นลองไปทำดูนะคะถ้าเราฝึกซ้อมวันละสัก10 ชั่วโมง เราก็ใช้เวลาสัก1,000 วันก็ตก3 ปีอะค่ะก็ได้หมื่นชั่วโมงแล้วแค่นี้เองเราก็สามารถที่จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ง่ายๆอาศัยการฝึกฝนค่ะ
วันนี้ได้คุยกับคุณประกรณ์ชอบตรงไหนครับ
ก็นะคือแบบว่า ไอ้ทฤษฎีทั้งหลายอะ
อ่า
รู้ไว้แล้วก็เอามาเสริมแต่ในที่สุดเหลือแก่นอยู่ไม่กี่อย่างล่ะ
อืม ใช่ไหม คือจากการทำงานกลั่นออกมา
ฉันรู้คุณชอบตรงไหน
ตรงไหน
ตอนจบ
หืม
ตอนที่คุณประกรณ์ทิ้งท้ายอะ
อ่าฮะ
ไหมล่ะ
ผมชอบตรงนี้ ไม่ใช่ละ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละนะครับคือเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าเรามองแต่เรื่องของเงินอย่างเดียว นะควรจะมองที่สังคมมองที่โลกเราด้วย มาเลยอัปเดต
ก็เล่าไปไงเรื่องเกี่ยวกับการฝึกฝน
อืม นะ
เราจะอยากได้อะไรมาฝึกเลยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นได้ขึ้นมา
ใช่แล้วและนี่ก็คือสาระทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนมากเลยนะที่สนับสนุนให้มีรายการดีๆเช่นนี้นะครับแล้วก็พบกับรายการต้นกล้าBELEAF ได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ 9:00 นถึง 9:30 น
ค่ะแล้วก็รีรันวันเสาร์ค่ะ 11:30 นค่ะ
ครับนอกจากนั้นก็สามารถเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็ เฟซบุ๊ค ของเราได้นะครับในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ